กราบสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะจ้าเมื่อพิมมื้อนี้มาพบมาพ้อกับบังออน channel อีกแล้วจ้ามื้อนี้เป็นมื้อเอ่อให้หลังแล้วเด้อจ้ะมื้อนี้เราบังออนที่มาขอขอบคุณเนาะคือมีเอื้อยคนหนึงฝากแบบฝากเงินมาให้ซื้อกินขนมบอกว่าน้องน้องอ้อนเอาเลขบัญชีมาสิเอาเงินให้กินขนมค่ะแบบว่ารับของขวัญวันเกิดเนาะจะให้เป็น ให้คนเป็นของขวัญวันเกิดน้องออนก็ได้มาแล้วเด้อจ้า นี่ต้องขอบคุณเอื้อยคนนั้นหลายๆเด้อจ้าที่ขึ้นรูปให้เด้อจ้านี่ทุกคนเอื้อยคนนี้เนาะจ้าต้องขอบคุณขอบใจเอื้อยหลายหลายที่อวยพรวันเกิดให้น้องแล้วก็ให้เงินกินขนมของน้องออนเนาะจ้าน้องออนก็สิเอาไปซื้อเอาไว้ซื้อขนมซื้อหยังไว้กินนี่แหละจ้าซื้อนมซื้อหยังเนาะจ้าสามร้อยมันก็หลายเด้อทุกคนเฮ็ดงานมื้อหนึ่งผู้ใดเพื่อสิได้ <laughs> โอ้น้องออนฮ้อนแฮงทุกคนโอ้ย จากจากที่จากที่แบบผ่านเรื่องหลายๆมาเนาะน้องออนก็เออเพราะเรื่องดีๆขึ้นมาเนาะทุกคนเนาะจังไดก็ขอขอบคุณทุกๆคนเด้อที่มาแสดงความเสียใจกับน้องออนเนาะน้องออนก็ซาบซึ้งใน ในแบบทุกๆคนที่มาแบบแสดงความเสียใจแล้วก็แล้วก็อีกเรื่องหนึงก็คือมาอวยพรวันเกิดให้น้องออนเนาะอ้ายเอื้อยน้องหมู่คู่ทุกๆคนเนาะจ้า เอฟ ซี ทุกๆคนจังไดก็ขอขอบใจหลายๆเด้อจ้า วันนี้น้องออนก็ยังมาขอบคุณและก็ที่เราเนาะที่เราอะแต่ก่อนเอื่อยก็ให้เอื่อย ปีปีที่แล้วเอื่อยก็ให้เนาะจ้ะเอื่อยบัวนี่นี่เด้อจ้าเด้อขึ้นเอื่อยบัวนี่ channel นี่จะให้ปีที่แล้ว กับเอื่อยแพรว่าคนโกเนาะเอื่อยแพรว่าคนโกให้วันเกิดน้องอ้อน คนละห้าร้อยปีนี้ก็ยอมรับอยู่เพิ่นก็มีภาระหลายเนาะทุกๆคนบ่ได้ว่าหยังน้องอ้อนก็ขอให้แค่แบบ ครอบครัวอยู่ดีมีแรงครอบครัวคนคนที่ให้คนที่ให้คำอวยพรคนที่ให้เงินน้องอ้อนให้ค่าขนมน้องอ้อนเนาะและก็ขอให้ครอบครัวน้องอ้อน มีความสุขตลอดปีตลอดไปให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนาะและก็ขอให้ตัวเองขอให้ช่องของน้องอ้อน มีผู้ติดตามหลายๆ พี เอฟ ซี หลายๆจังไดก็อย่าลืมสนับสนุนน้องอ้อนแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะน้องอ้อน น้องออนเฮ็ดมาโดยความแบบแต่ก่อนตอนนี้ก็มาได้ฮอดครึ่งทางแล้วเนาะและอีกครึ่งทาง แล้วก็ผ่านชั่วโมงน้องออนก็เปิดการสร้างรายได้ได้เนาะน้องน้องออนก็บ่อืมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะทุกคนเพราะว่างานน้องออนน่ะหลาย เดี๋ยว อี พี หน้าน้องออนจะมาเล่าให้ฟังว่างานน้องออนมีหยังแหน่เฮ็ดงานอยู่ไสเนาะเพราะก็เพราะว่ามีเพราะว่ามีคนถามเนาะน้องออนก็สิเป็น อี พี อี พี เข้าไปเนาะแบบสิมาอัดคลิปให้ให้ฟังให้รู้เนาะ จั่งใดก็ขอขอบใจหลายๆเด้อจากทุกๆคน น้องออนดีใจ หน้าตา ดีใจเนาะ จากจากความเสียใจแล้วก็ดีใจมันก็ผสมประสานกันเนาะทุกคนเนาะ <laughs> น้องออนบ่ไหวน้องออนหัว เพราะว่าเพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาซ้ำเฮาเฮ็ดแต่สิ่งดีๆและเรื่องดีๆมันก็จะเข้ามาในชีวิตเนาะ เอ่อ ปีสงกรานต์นี่ก็ขอให้ทุกคนไปไสมาไสเดินทางปลอดภัยทุกๆคนเด้อจ้าให้แบบโดยเดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดิภาพบ่ว่าจะไปหาครอบครัวไปเที่ยว ไปเล่นไปเที่ยวไปหัวไปม่วนเนาะน้องออนนี่ยังบ่ฮู้ว่าจะไปไสทุกคนได้ไปไสบ่ <laughs> น้องออนน่ะบ่ได้ไปไสเนาะปีอ่าสงกรานต์ก็ท่าฟังเบิ่งว่าสิได้ไปไสอีกอย่างโควิดมันก็หลายเนาะงานเฮาก็หลายแล้วก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าจะได้ไปไสก็ท่าติดตามตอนต่อไปเนาะจ้ะทุกคน <laughs> เอ่อน้องออนก็ขอฝากแหน่เด้อจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องออนแหน่เด้อกด Subscribe ให้น้องออน เพื่อให้สาวน้อยตาดำๆคนนี้ได้ได้มีชื่อมีเสียงมีผู้ติดตามเนาะน้องออนบ่ค่อยหยังหลายเนาะทุกคนวันเกิดปีนี้ <laughs> จั่งใดก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกๆคนสำบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย